ไลน์สีดำ dark mode ถนอมสายตาทำเองได้ทั้ง Android และ iPhone ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับช่วงแรกจะเป็นของ Android ช่วงหลังจะเป็นของ iPhone นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของ Android กันก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปิด Dark Mode หรือโหมดมืดเพื่อถนอมสายตาเวลาเราใช้งานใน ไลน์ นะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ ไลน์ พอเปิดขึ้นมาที่ ไลน์ แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่มุมซ้ายล่าง จะเป็นรูปบ้านนะครับ เขียนว่าหน้าหลักหลังจากนั้นไปที่ธีม ไปแถบด้านบนครับ ให้ไปกดตรงแนะนำ ให้ไปที่ตัวนี้ครับ Back Free กดอัปเดต ใช้ตอนนี้ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ไลน์ของเราเป็นสีดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เวลาเราใช้ไลน์ในที่มืดหรือตอนกลางคืนนะครับ จะช่วยถนอมสายตาเราได้อย่างดีเลยครับ นะฮะ กดแชทนะครับ เราก็จะเข้าไปทีนี้ไม่มีสีขาวมารบกวนสายตาเราในขณะที่เราใช้ในที่มืดอีกต่อไปแล้วครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับไปใช้ธีมตัวเดิมของเรานะครับ หรือกลับไปใช้ไลน์ที่เป็นตัวสว่างๆเหมือนเดิมของเรานะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้กดไปที่หน้าหลักหรือรูปบ้านนะครับ อยู่มุมซ้ายล่าง หลังจากนั้นไปกดที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน ไปที่ธีม ไปที่ธีมของฉัน ไปเลือกตัวดั้งเดิม หรือของท่านผู้ชมเคยเลือกไว้เป็นแบบไหนอยู่ ก็ไปเลือกตามนั้นได้เลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งใช้แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ก็กดดั้งเดิม กดใช้งาน ตอนนี้ธีมของเรา ตอนนี้ลายของเราก็กลับมาเป็นสีเหมือนเดิมที่เราใช้งานอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่าของ iPhone กันเลยครับ iPhone ไปที่แอป ไลน์ เปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นสีขาวสว่างๆแบบนี้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่มุมซ้ายล่างครับ กดไปที่หน้าหลักรูปบ้าน ไปที่ธีม ไปที่แถบด้านบนจะมีคำว่าแนะนำ กดไปที่แนะนำ ไปที่ Black Free กดดาวน์โหลด กดใช้ตอนนี้ กดกากบาท ทีนี้เราก็ใช้ไลน์สีดำบนเครื่อง iPhone ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปใช้เป็น ไลน์หน้าสีเหมือนเดิมของเรานะครับ ก็คือเป็นสีขาวหรือว่าเป็นธีมตัวเดิมของเรานะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้ไปที่หน้าหลัก หลังจากนั้นไปกดที่รูปฟันเฟืองมุมซ้ายบน ไปที่ธีม ไปที่ธีมของฉัน ไปเลือกธีมที่เราเคยใช้งานอยู่ หรือว่าเราจะกลับไปใช้ธีมตัวเดิมนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะใช้ตัวดั้งเดิมที่หนึ่งใช้อยู่นะครับ ก็กดตรงนี้ กดใช้งาน กดกากบาทปิดไปครับ กดย้อนกลับไป ทีนี้เราก็กลับมาใช้ธีมตัวเดิมของเราแล้วครับ ที่เป็นสีขาวนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้ตัวอื่นที่ท่านผู้ชมเคยเปลี่ยนไว้ก็กลับไปใช้ได้ตามที่หนึ่งแนะนำไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้ง Android และ iPhone ถนอมสายตาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน หนึ่ง โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ